ค่ะมาพบกันนะคะในช่วงที่2ของเรานะคะซึ่งช่วงนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากผู้เชี่ยวชาญนะคะในสาขาของนักธุรกิจนะคะชื่อดังนะคะซึ่งก็ขอต้อนรับเลยนะคะ คุณดร.อนุมามหานพค่ะ เชิญนั่งค่ะดร.แหมวันนี้ดร.แต่งตัวดูแสบสันเหลือเกินนะคะดร.ค่ะเข้าคำถามแรกกันก่อนเลยนะคะดร.ก็คืออยากทราบว่าผู้ที่คิดค้นปรัชญานี้นะคะคือใครคะ
สำหรับผู้ที่คิดค้นปรัชญานิรันดรนิยมนะคะ ก็คือเซอร์ริชาร์ด ลิวิงสโตนนะคะ เป็นนักปรัชญานักการศึกษา ที่ได้รวบรวมหลักการและให้กำเนิดปรัชญาการศึกษานิรันดรนิยมนะคะ ท่านมีจุดมุ่งหมายก็คือตระหนักถึงความเป็นมนุษยชาติ การมีเหตุผลนะคะ มีความมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง
แล้วดร.นะคะมีหลักอะไรคะที่ควบคุมพนักงานนะคะให้อยู่ในกฎระเบียบวินัยได้อย่างดีและเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ การควบคุมคนงานนะคะ ก็คือยึดหลักคือเป็นแบบอย่างที่ดีในการประพฤติตนนะคะ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีทางด้านความคิดค่ะ
ค่ะและคำถามสุดท้ายเลยนะคะคือดร.นะคะปฏิบัติตนอย่างไรคะที่ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
สำหรับการปฏิบัติตนนะคะ ก็คือเป็นคนต้องยึดหลักการมีเหตุผลนะคะทำจิตใจให้บริสุทธิ์ แล้วก็ต้องเป็นคนที่มีสตินะคะ แล้วก็มีศักยภาพในตัวเองค่ะ
ก็ได้รับความรู้จากดร.มามากมายแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณดร.เป็นอย่างมากค่ะขอบคุณค่ะ พักกันสักครู่นะคะในช่วงหน้านะคะก็มาพบกับปรัชญาต่อไปเลยนะคะ